สิบ ประเทศที่ยากจนที่สุดในทวีปเอเชีย เมื่อพูดถึงทวีปเอเชีย หลายคนอาจนึกถึงประเทศเศรษฐกิจเติบโตสูง เช่น จีน ญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ แต่ภายใต้ความเจริญยังมีประเทศอีกจำนวนไม่น้อย ที่กำลังเผชิญกับความยากจน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การศึกษา โครงสร้างพื้นฐาน และโอกาสในการพัฒนา ความยากจนไม่ใช่แค่รายได้ต่อหัวต่ำ แต่คือการขาดเครื่องมือที่จะพาชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า คือสภาพที่ไม่มีสิทธิ์เลือก วันนี้จะพาคุณไปรู้จัก สิบ ประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชีย จากอีกมุมมองที่ทั้งสะเทือนใจ และชวนให้เข้าใจความจริงของโลกที่หลายคนมองข้าม สิบ กัมพูชา เงาของอดีตที่ยังไม่จางหาย จี ดี พี ต่อหัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยหลักคือระบบสาธารณสุขอ่อนแอ รายได้ต่ำ การศึกษาไม่เท่าเทียม กัมพูชายังไม่ฟื้นเต็มที่จากยุคเขมรแดงในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แม้จะมีการพัฒนาเมืองและการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องแต่เขตชนบทที่มีประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ กลับขาดแคลนไฟฟ้าและน้ำสะอาดที่เข้าไม่ถึงหลายพื้นที่ โรงพยาบาลในชนบทส่วนใหญ่ ขาดแคลนอุปกรณ์และบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ หลายพื้นที่ยังขาดแคลนโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน ครูมีจำนวนน้อย และคุณภาพการเรียนการสอนยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เด็กจำนวนไม่น้อยต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพื่อช่วยครอบครัวทำมาหากิน ประชากรจำนวนมากยังคงประกอบอาชีพเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม โดยใช้เทคโนโลยีน้อย ทำให้ผลผลิตต่ำและรายได้ไม่มั่นคง เก้า บังคลาเทศ เมล็ดพันธุ์ที่กำลังเติบโตท่ามกลางความหนาแน่น จี ดี พี ต่อหัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยหลักคือประชากรหนาแน่น ภัยธรรมชาติและโครงสร้างพื้นฐานที่อ่อนแอ บังคลาเทศเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดในโลก ด้วยประชากรมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ที่อาศัยอยู่บนพื้นที่เพียงเล็กน้อย ทำให้เกิดการแข่งขันสูงในการเข้าถึงที่อยู่อาศัย น้ำสะอาด อาหาร และบริการขั้นพื้นฐานอื่นๆ นอกจากนี้ยังเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อพายุไซโคลน น้ำท่วม และการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล ปรากฏการณ์เหล่านี้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อพื้นที่เกษตรกรรม เศรษฐกิจ และโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ถนน ระบบขนส่ง พลังงาน และระบบสาธารณูปโภคยังไม่สามารถรองรับความต้องการของประชาชนที่เพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาว แปด เนปาล ความสูงของภูเขากับรายได้ที่ยังต่ำ จี ดี พี ต่อหัวในปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยหลักคือการพึ่งพาการท่องเที่ยว การส่งเงินกลับบ้านจากแรงงาน และระบบเศรษฐกิจที่เปราะบาง เนปาลเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในฐานะหลังคาโลก เพราะเป็นที่ตั้งของยอดเขาเอเวอเรสต์ และเทือกเขาหิมาลัยอันยิ่งใหญ่ ภูมิประเทศที่สูงชันและงดงามนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แม้จะเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศงดงามและวัฒนธรรมลึกซึ้ง แต่เศรษฐกิจยังขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เช่น นักท่องเที่ยวและการส่งเงินกลับบ้านจากแรงงานเนปาลที่ไปทำงานต่างประเทศ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยังล่าช้า ในพื้นที่ห่างไกลยังเข้าไม่ถึงบริการ เช่น ไฟฟ้า น้ำสะอาด การศึกษาคุณภาพต่ำ และการรักษาพยาบาล ส่งผลให้ความเหลื่อมล้ำในประเทศยังสูง เด็กๆในชนบทมีโอกาสน้อยในการเข้าถึงการศึกษา และสุขภาพที่ดีเมื่อเทียบกับคนในเมือง เจ็ด ติมอร์เลสเต ประเทศใหม่ที่ยังเดินไม่พ้นเงาอดีต จี ดี พี ต่อหัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ของติมอร์เลสเตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยหลักคือการพึ่งพาทุนต่างชาติ ระบบเศรษฐกิจที่เพิ่งเริ่มตั้งตัว การขาดโครงสร้างพื้นฐาน ติมอร์เลสเตได้รับเอกราชจากอินโดนีเซียในปี สองพันสอง สงครามและการปกครองจากภายนอก ได้ทิ้งร่องรอยความเสียหายอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ช่วงเวลานี้ ติมอร์เลสเตต้องเริ่มสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยขาดโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เช่น ถนน ระบบขนส่ง พลังงาน และเทคโนโลยีสื่อสารที่ทันสมัย ส่งผลให้ไม่สามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้มากนัก การเข้าถึงสาธารณสุขและการศึกษา โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทก็ยังมีจำกัด ทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมของประชากรยังอยู่ในระดับที่ต่ำ หก เมียนมาความหวังที่สะดุดกลางทาง จี ดี พี ต่อหัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ โดยปัจจัยหลักคือรัฐประหาร ความขัดแย้งในชนกลุ่มน้อย และการคว่ำบาตรจากนานาชาติ หลังจากการรัฐประหารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศตกอยู่ในความไม่มั่นคงทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม การประท้วง การจับกุม และการสู้รบระหว่างกองทัพกับกองกำลังชาติพันธุ์ ทำให้การพัฒนาชะงักงัน หลายบริษัทยักษ์ใหญ่ตัดสินใจถอนการลงทุน หรือระงับแผนขยายกิจการในเมียนมา การไหลเข้าของเงินทุนลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลต่อการจ้างงานและรายได้ของประชาชนทั่วไปอย่างหนัก นอกจากนี้ นานาชาติยังตอบโต้การรัฐประหารด้วยการคว่ำบาตรเศรษฐกิจ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การแช่แข็งทรัพย์สินของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลทหาร การห้ามส่งออกสินค้า เทคโนโลยี ไปจนถึงการจำกัดความช่วยเหลือบางรูปแบบ การคว่ำบาตรเหล่านี้ยิ่งซ้ำเติมความเปราะบางของเศรษฐกิจเมียนมาให้เลวร้ายลง ห้า คีร์กิสถาน ช่องว่างกลางหุบเขาแห่งเส้นทางสายไหม จี ดี พี ต่อหัวในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยหลักคือความเหลื่อมล้ำ ขาดโอกาสทางอาชีพ และการเมืองไม่เสถียร แม้ว่าจะมีทรัพยากรธรรมชาติเช่นทองคำ ถ่านหิน และน้ำจืดจำนวนมาก รวมถึงทัศนียภาพทางธรรมชาติที่สวยงาม ซึ่งเอื้อให้พัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แต่เศรษฐกิจของคีร์กิสถานกลับเติบโตอย่างเชื่องช้า และยังมีประชากรส่วนใหญ่ที่ยังคงอยู่ในภาวะยากจน ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองและชนบท เมืองใหญ่เช่นบิชเคก ซึ่งเป็นเมืองหลวง มีความเจริญด้านโครงสร้างพื้นฐานและโอกาสทางด้านเศรษฐกิจมากกว่าพื้นที่ชนบทอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่ประชากรในเขตห่างไกลยังขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษา การรักษาพยาบาล และการฝึกอาชีพที่มีคุณภาพสูง ทำให้วงจรความยากจนฝังรากลึกในหลายพื้นที่ ความไม่เสถียรทางการเมืองก็เป็นอีกปัจจัยที่ฉุดรั้งการพัฒนาประเทศ การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยครั้ง รวมถึงการประท้วงและความขัดแย้งทางการเมือง ทำให้นโยบายเศรษฐกิจขาดความต่อเนื่อง และลดความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ สี่ ทาจิกิสถาน ขุนเขาที่ถูกขังด้วยความฝืดเคือง จี ดี พี ต่อหัวในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ โดยมีปัจจัยหลักคือทรัพยากรจำกัด ขึ้นกับแรงงานต่างประเทศและสภาพภูมิศาสตร์ที่เป็นอุปสรรค ทาจิกิสถานเผชิญความยากจนในระดับรุนแรง ประชากรจำนวนมากพึ่งพารายได้จากญาติที่ไปทำงานในรัสเซีย ด้านสาธารณูปโภคต้องเผชิญกับปัญหาไฟฟ้าขาดแคลน โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่ความต้องการพลังงานเพิ่มสูง หลายพื้นที่ห่างไกลไม่มีไฟฟ้าใช้ตลอดทั้งปี หรือมีไฟฟ้าเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน นอกจากนี้ระบบถนน น้ำประปา และการคมนาคมก็ยังคงล้าหลัง ทำให้การเชื่อมโยงระหว่างเมืองและหมู่บ้านในประเทศเป็นไปอย่างยากลำบาก การศึกษาคุณภาพยังอยู่ในระดับต่ำ เด็กหลายคนต้องออกจากโรงเรียนเพื่อช่วยหารายได้ให้ครอบครัว โรงเรียนในพื้นที่ชนบทขาดแคลนทั้งครูผู้สอนและอุปกรณ์การเรียน ขณะที่ระบบสาธารณสุข โรงพยาบาลหลายพื้นที่ขาดแคลนยาและอุปกรณ์พื้นฐาน สาม ซีเรีย บ้านที่เหลือแต่เถ้าถ่าน จี ดี พี ต่อหัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ โดยปัจจัยหลักคือสงครามกลางเมืองยาวนาน การคว่ำบาตร การอพยพจำนวนมหาศาล สงครามกลางเมืองตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ทำลายโครงสร้างทุกภาคส่วนของซีเรีย เมืองใหญ่ถูกระเบิดจนราบเป็นหน้ากลอง ส่งผลให้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศแทบทั้งหมดถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นอาคารที่พักอาศัย โรงเรียน โรงพยาบาล ถนน และระบบสาธารณูปโภคต่างๆ หลายเมืองใหญ่เช่น อเลปโป ถูกระเบิดจนแทบไม่เหลือร่องรอยเดิม ประชากรมากกว่า หก ล้านคนกลายเป็นผู้ลี้ภัย เด็กและเยาวชนสูญเสียโอกาสในการศึกษา ชุมชนที่เคยรุ่งเรือง กลายเป็นเขตสงครามเศรษฐกิจ พังทลายอย่างรุนแรง สอง เยเมน ความหิวที่ไม่เคยหยุดลึก ที่มี จี ดี พี ต่อหัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยหลักคือสงครามกลางเมือง การขาดอาหาร น้ำสะอาดและยา ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เยเมนต้องเผชิญกับสงครามกลางเมืองระหว่างกลุ่มฮูตีกับรัฐบาล ที่ได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติ ส่งผลให้โครงสร้างพื้นฐานของประเทศแทบทั้งหมดถูกทำลาย โรงพยาบาลหลายแห่งไม่สามารถให้บริการได้ โรงเรียนจำนวนมากต้องปิดตัวลง และเศรษฐกิจทรุดตัวลงอย่างรุนแรง อัตราการขาดสารอาหารของเด็กสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้คนหลายล้านกลายเป็นผู้ลี้ภัยในประเทศตัวเอง องค์การสหประชาชาติระบุว่า เยเมนกำลังเผชิญวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่ร้ายแรงที่สุดในโลก หนึ่ง อัฟกานิสถาน ดินแดนของสงครามและความฝันที่ถูกหยุดชะงัก จี ดี พี ต่อหัวอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยหลักคือความขัดแย้งยืดเยื้อ การเมืองไร้เสถียรภาพ และโครงสร้างพื้นฐานที่พังทลาย ประเทศนี้ผ่านสงครามต่อเนื่องมาหลายทศวรรษ ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นจนถึงการถอนทัพของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้เศรษฐกิจล่มสลาย แหล่งเงินทุนถูกตัดขาด ประชาชนตกงานจำนวนมาก เด็กหญิงจำนวนไม่น้อยไม่มีโอกาสเรียนหนังสือ ผู้คนจำนวนมากต้องพึ่งพาองค์กรช่วยเหลือระหว่างประเทศ เพียงเพื่อเอาชีวิตรอด วิกฤตด้านมนุษยธรรมยังคงดำเนินต่อเนื่อง ประชาชนหลายล้านคนเผชิญกับภาวะขาดแคลนอาหารและน้ำสะอาด องค์กรระหว่างประเทศเช่น World Food Program หรือ ดับเบิลยู เอฟ พี และ ยูนิเซฟ ต้องเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการทั้งหมดได้ เนื่องจากข้อจำกัดทางการเงินและอุปสรรคด้านการเมือง รายชื่อทั้ง สิบ ประเทศนี้ไม่ได้สะท้อนความล้มเหลว แต่คือสัญญาณว่าทั้งระบบโลกยังมีรอยร้าวที่รอการซ่อมแซม และยังมีชีวิตอีกมากมายที่ต้องการโอกาส ความยากจนในทวีปเอเชียไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข จี ดี พี หรือรายได้ต่อหัว แต่คือผลลัพธ์ของสงคราม การเมือง วิกฤตสิ่งแวดล้อม และการขาดโอกาสที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน